รักนะ เราจะเป็นประเทศที่ครองใจผู้คนถ้าเราใส่ใจเขา เราต้องมีระบบที่ดีและไว โดยระบบต้องสามารถตรวจสอบได้ดี จะดีมากถ้าเราสามารถอำนวยความสะดวกให้ทุกคนได้ ที่สำคัญคือเราต้องคุ้มครองสิทธิเขาตลอดระยะเวลาที่อยู่ในประเทศไทย มาเที่ยวไทยกันเยอะๆนะคะกันเยอะๆนะคะ
Okay, let's go.
หนูไม่ใช่คนเก่ง แต่หนูอยากเห็น ทุกคนมีความสุข